สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะคะเพื่อนๆอ่ะมาค่ะ แต่เช้าเลยวันนี้เอาแต่เช้านะ ไม่ใช่แต่เช้าหรอก <laughs> ฝนมันตกเลยไม่มีแดด นะก็เช้าอยู่เนาะ พามานี่ อัปเดตนะคะน้าเพื่อนๆนี่คะน้าที่เราปักชำด้วย แขนงเนาะจำได้ไหมนี่ ติดแล้วนะคะนี่นะ นี่ คือต้นมันเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ อันนี้พี่ศิรัตน์เพิ่งเอามาชำ นี่ นะ คะน้าที่ปักชำด้วยแขนงเนาะพี่ศิรัตน์ก็มาอัปเดตให้ดูเนาะ ก็ทำไว้แล้วหลายครั้งแล้วนะ อ่ะมา พี่ศิรัตน์จะมา เอานี่นะน้ำหมักขี้งัวนะที่พี่ศิรัตน์ หมักไว้นี่ ลดลาดไปเพื่อนๆนี่ไปกระตุ้นเขานะให้เขาเจริญเติบโตนะ คะน้านี่บอกได้ว่ามันถูกกันนะเพื่อนๆกับไอ้ ขี้งัว นะจะใส่เป็นฝุ่นก็ได้หรือว่าจะใส่เป็น น้ำหมักก็ได้นะเพื่อนๆนะถ้ามี ใส่เลยนะคะลดลาดไป นะ ไอ้สูตรน้ำหมัก ขี้งัวเนี่ยมันเร่งการเจริญเติบโตดีอยู่แล้วแหละนะยิ่งเราไปหมักด้วย กับไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะเนาะมันก็ยิ่งดี เนี่ย ได้นะคะเพื่อนๆนี่ นะคะ เจริญเติบโตดีนะแต่ว่า ตอนสายๆเนี่ยมันก็จะแดดมันจะร้อนนะพี่ศิรัตน์ก็ต้องเอา หาอะไรคุมไว้ก่อนเนาะช่วงเนี้ย มีฝนก็จริงแต่ว่ามันก็ สายมามันก็ เอาอีกแล้วนะฮะ แดดร้อนนะเนี่ยคุมไว้ก่อน นะเดี๋ยวให้มัน น้ำ เนี่ย ให้มันค่อยๆซึมลงไปเนาะแล้วค่อยใส่แต่อันนี้ยังไม่ใส่นะเพื่อนๆเพราะว่าเขายังไม่ติดนะพี่ศิรัตน์เพิ่งเอามาชำ อันนี้นะ นี่ก็ลดลาดไปเนาะนี่หอม สูตรนี้ลดลาดได้หมดแหละเพื่อนๆนะเวลาเราตัดแต่งพวกนี้เนี่ยต้นผักที่มันเริ่ม ติดใบที่เรามาชำไว้อะนะเราตัดแต่งต้นอะไรพวกนี้เอาใส่ไปเลย ใส่ผักได้หมดแหละสูตรเนี้ย น้ำหมักขี้งัวเนี่ย ลดลาดต้นไม้งาม เป็น สูตรที่เรา ทำง่ายด้วยนะคะเพื่อนๆไอ้น้ำหมักขี้งัวนะ ง่ายสุดแล้วนะคะ ถ้ายังไม่มีไอ้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะก็ ซื้อขี้งัวมาเป็นถุงๆนะ ซื้อมาแล้วก็เจาะถุงเลย นะ เปิดน้ำใส่หมักไว้ นะเปิดน้ำใส่แล้วหมักไว้นะประมาณสัก แค่1 คืนนี่ก็ตักไปใช้ได้แล้วนะคะ เห็นไหมดูผักโขมพี่ศิรัตน์ดิ นี่เก็บไปกินได้แล้วนะคะเนี่ย ที่เราตัดแต่งไว้มันก็แตกยอดออกมาเนี่ยเนาะ ตัดเรื่อยๆถ้ามันไม่ออกดอกถ้าเราไม่อยากให้มันออกดอกเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะแตกยอดออกมา ยิ่งหน้าฝนด้วยนะคะ ตัดให้มัน เตี้ยๆหน่อยก็ดีเนาะอันนี้พี่ศิรัตน์ก็ตัดแค่ดอกมันออกนะเนี่ย ตัดให้มันนั่นเตี้ยนิดนึงก็จะแตกเป็นพุ่มเลยนะนี่ โอ้ งาม หน้าฝนยิ่งงามนะคะผักโขมนะเพื่อน นี่จ้าอ้าวมดแมงมา ใส่ละ เริ่มออกดอกดีอยู่แล้วนะนี่ อะไรนะดอกขจร ก็เริ่มทยอยออกดอกนะ เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยไปก่อนเพราะว่ามัน ยังติดไม่ค่อยดีเพราะว่าต้นเขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะ ติดแต่ไม่เยอะ นะ เครือมันยังไม่สมบูรณ์ดีเนาะเพื่อนๆเนี่ย แต่มันลงดินแล้วล่ะ เนี่ย ยอดเลย ดูพี่เสือจะเอาใบตองมา คลุมพืชผักนะเวลามัน ร้อนๆหน่อย กลางวันมันร้อนเพื่อนๆ โน่น นี่ขึ้นค้างแล้วเห็นไหมนี่ ใส่ปุ๋ยเข้าเนาะ ป้าติโท เนี่ย อันนี้นี่ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะเพราะว่าพี่ศิรัตน์หมักเอาดินผสมไอ้ อะไรนะ ไอ้ปุ๋ยชีวภาพไอ้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดอะ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะใช้กับไอ้ต้นไม้เนาะต้นดอกไม้งามนะเพื่อน จะงาม หรือไม่ก็ต้นประเภทที่มันแบบ มีดอกอะนะเป็นดอก ผักพืชผักที่เป็นดอกอะ ใส่ขี้ไก่อะดี นะ ยังไม่เคยเอาไปลองใช้กับพริกเลยเนาะไม่เคยยังไม่เคยเลย นะพริกพี่ก็ใช้แต่น้ำหมักขี้งัวกับขี้งัวอะไรพวกนี้ ยังไม่เคยไปใช้เนาะไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า จะทดลองไปนะ โอ้จะพามาดูนี่ กะเพรา นี่ รากมันลงดินนะคะเพื่อนๆนี่ ถ้ารากมันลงดินแล้วโอ้โห เพื่อนๆเอ้ยงามแท้แต่อันนี้พี่เสรัตน์ปักชำจากไอ้ยอดมันนะต้นนี้ ปักชำจากยอดนี่ก็ดีอยู่นะเนี่ยรากมันลงดินแล้วเนี่ย เห็นไหม จะงาม ถ้ารากมันลงดิน อันนี้ก็ สะระแหน่เนี่ย มันน่าจะเป็นโรคของเขานะเพื่อนๆนี่โรคใบสีน้ำตาลเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะเริ่มจะ ไม่ติดแล้วนะคะเพื่อนๆคือ ใบมันจะไม่ใหญ่ไม่สวยแล้วมันเหมือนเป็นโรคของเขาอะ เห็นพี่หน่อยบอกว่าพี่หน่อยบ้านบางพยอมอะเนาะ แกปลูกแล้วมันก็เป็นเหมือนกันคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละใบไหม้ใบอะไรเงี้ย น่าจะเป็นโรคของเขานะเนี่ย เวลามันเป็นทีมเขาจะทำให้ มันไม่โต ก็จะยุบ นะเนี่ย ก็ต้องชำไว้เยอะๆนะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าเวลามันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะไม่โตแล้วนะคะ พยายามชำไปเรื่อยๆนะคะชำขยายไปเยอะๆ พอมันเป็นกระถางหนึ่งแล้ว อีกกระถางหนึ่งก็ยังเหลืออยู่เนาะ ขยายไปเยอะๆนะนี่ สะระแหน่ ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะนู่นเห็นไหม พี่ศิระก็ขยายไว้นะคะนะ ขนาดกระถางหนึ่งเป็นกระถางหนึ่งมันก็ยังเหลืออยู่นะคะให้มัน ขยายไป มันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะสะระแหน่เนาะ พอมันเป็นมันก็จะไม่โตแล้ว มันเป็นโรคของเขาอะ ขยายไว้หลายๆกระถาง มันเป็นอันนึงอันนึงก็ยังไม่เป็นเนาะ นั่นแหละ ปาติโท พริก เนี่ยยังได้กินอยู่นะเพื่อนยังได้กินอยู่นะนี่ นะ คือไอ้พริกกะเหรี่ยงเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะถึงแม้มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ออกลูกนะเพื่อนๆแต่พริกใหญ่เนี่ยไม่ เขาเรียกอะไรนะ มันจะ ไม่ออกลูกหรือไม่ก็ลูกมันจะหงิกจะอะไรไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ก็ออกดอกนะดูดิเนี่ย ดูดิ พี่ศิรัตน์เก็บไว้เห็นไหม อันนี้พริกใหญ่นะแต่พี่ศิรัตน์ไม่รู้ว่ามันเป็นพริกอะไรเนาะ พริกจินดาหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าพี่ศิรัตน์เอามาจากในครัวเนี่ยแต่ดอกมันจะจับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่ทำท่าติดดอก ไม่รู้มันจะจับหรือเปล่าหรอก ดูแลยากเนาะพริกจินดา เราดูแลไม่ค่อยเป็นด้วยแหละ <laughs> แต่เนี่ยอันเนี้ย ไอ้คนปลูกผักไม่ค่อยเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเนี่ยบอกได้เลยว่าปลูกอันเนี้ยได้กินแน่นอน ไอ้พริกกะเหรี่ยงเนี่ยได้กินแน่ๆดูแลง่ายถึงมันจะเป็นอย่างนี้แต่มันก็ออกลูกให้นะ แต่ถ้าลองเป็นพริกใหญ่นะใบหงิกอย่างเงี้ยไม่ออกลูกละเพื่อนๆไม่ติด นะ พี่ศิริก็จะได้ถอนทิ้งแล้วค่ะเนี่ย พอมันเป็นแล้วมันโอ้ยมันเอายากเพื่อนๆเนี่ย จะได้ถอนทิ้งนะมันก็เดี๋ยวรอ เอาอย่างอื่นเอาพริกอื่น มาปลูกดีกว่านะคะ ไม่ได้กินหรอก ก็อย่างนี้แหละเนาะ เป็นมั่งตายมั่งปลูกพืชอะ มันไม่มีอะไร 100% หรอกเนาะ โอ้ แล้วก็โอ้ยน่าสงสาร น่าสงสารน่าสงสาร ไอ้โคนมันเนี่ยมันเป็นเนี่ยมันเป็นแผลนะเพื่อนๆเนี่ย จะรอดไหมเนาะเนี่ย อุตส่าห์ย้ายขึ้นมาอยู่ม่องดีๆ ถ้าโคนมันเป็นแผลแล้วมันก็ ไอ้จะลำบากหน่อยนะฮะไอ้ต้นมะละกอเนี่ย เวลาโน้มอ่ะเวลาโน้มต้นก็ต้องระวังนะฮะเพื่อนๆเนี่ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะนั่นนะเพราะว่ามัน พอมันเริ่มเป็นแผลแล้วน้ำมันจะเข้าไปขังแล้วมะละกอ ก็ไม่เป็นไรมีหลายต้น ไม่รอดเราก็เอาต้นอื่นมาใส่เนาะ มันต้องโคนสวยๆแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ย มะละกอถ้าโน้ม โอ้ ไม่ค่อยจะเห็นนะนี่ โคนมันต้องสวยๆนะเราต้องโน้มให้ได้แบบนี้นะเพื่อนๆ คือถ้าโคนมัน ไม่เป็นแผลไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไปได้สวยนะ ถ้ามะละกอที่เราโน้มต้นนะ แต่ถ้ามันเป็นแผลแล้วโอ้ยมันจะเน่าเพื่อนๆมะละกอ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะต้นนั้นก็ไม่เป็นไรเนาะเราทำไว้หลายต้น ตายเราก็ปลูกต้นใหม่ไป แค่นี้เอง ไม่ยาก นะมันขาบหนูเนาะตัดแต่งแล้วโอ้แตกไปดีแท้นะคะเพื่อนๆนะ ปลูกไว้เนาะนี่มัน เขาเรียกอะไรนะ เป็นสมุนไพรนะเป็นสมุนไพรนะ ต้านสารก่อมะเร็งได้นะตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ครูต้นครูนะนี่ก็เป็นสมุนไพรนะคะนี่แก้เบาหวาน ต้านการอักเสบเนี่ย ปลูกไปนะเพื่อนสมุนไพรผัก เนี่ยเป็นไงคะ ฟ้าทะลายโจรนะนี่ตอนนี้กำลังเลยนะคะ ใครยังไม่มีไปหามาปลูกได้เลยเนาะเพื่อนๆนะไปหามาปลูก นี่ อันนี้มันก็เริ่มเป็นดอกเป็นเม็ดแล้วนะคะนี่ เขาบอกว่าให้เด็ดเป็นใบเป็นยอดเคี้ยวกินเลยก็ได้นะแก้เจ็บคอแก้หวัด นะต้านโควิดได้นะจ๊ะ ไปหามาปลูกเนาะ เนี่ยพี่เสียก็ไปได้มาจากข้างบ้านนี่แหละค่ะนี่ อันนี้ก็บอระเพ็ดนะพืชขม เนี่ยบอระเพ็ดเนี่ยพี่เสียจะบอกให้เลยนะ คนที่แบบว่าบางทีระคายคอไอ ไม่ยอมหยุดอะนะไอทีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัดมาเลยสักประมาณสัก1ข้อมือนะไม่ต้องชิ้นใหญ่นะชิ้นเล็กๆนะ นั่นแหละเคี้ยวเลย กลืนลงไป นะหรือไม่ก็อมไว้ นะเนี่ย บอระเพ็ด เอามาใช้ทางการเกษตรก็ได้นะคะไว้ทำน้ำหมักพืชขมเนาะฉีดพ่นไล่แมลง นะคะ เอาไปแล้วนะคะยืดยาวไปทั่วมั่วไปแล้ว นู่นมะละกอต้นใหญ่โอ้งามดีแท้นะคะ ยังไม่อยากไปเนาะยังไม่อยากไป อันนี้ บวบติดหลายลูกอยู่นะด้านในนู่นนะ ถึงเวลานั้นก็ มันก็จะจอบเราเนาะ แอบ เราก็มาจอบส่องดูมัน อยู่ตรงไหนมั่งนะฮะ หาเอาเพราะว่าใบมันเยอะ เอ้าไปแล้วนะคะวันนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ